อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดนะ เหมือนเดิมเช่นเคย จะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะ ก็เมื่อกี้ไปแมวมานะ ก็ถือว่า ได้ทุนกลับขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็อยากจะมาเกมนี้อีกสักรอบหนึ่งเนาะ โอเค ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ กลุ่มนะไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เมื่อกี้ก็เปิดไปแล้วนะ คือจัดสองเกมรวดเลยวันนี้ นะ ก็ จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนมากก็จะไปเป็นแบบพวกมาจ้องนะช่วงนี้ พาจ้องหนึ่งมาจ้องสองก็ถือว่ามาดีเลยทีเดียว แต่พอผมไปจัดตามมันไม่โอเคนะ เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มเนาะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ แม่สาวนางอำเภอนะ ดูซิว่ารอบนี้จะเป็นยังไงเนาะ ก็ผมตาหนวดนั่นเองเหมือนเดิมนะ มาครับ วันนี้ทุน หนึ่งพันนะ เมื่อกี้ถอดถอนไปแล้ว จะเริ่มไปที่เบ็ดเจ็ด ค่อยๆไล่เบ็ดไป ทุนหนึ่งพันนะ สำหรับเกมนี้ขอ ขอเริ่มหนักหน่อย อาจจะเป็นไปถึงเบ็ดยี่สิบถ้าพอมีแรงนะ โอเคก็แลดูเงียบ <laughs> โดนตลอดมาเมื่อไหร่ก็โดนนะ สำหรับเกมนี้ แต่ด้วยตัวคูณมันเยอะไง เราก็เลยแบบ เอออยากจัดอีก เผื่อจะฟุกในแต่ละวัน ไปครับ ขอซื้อไม้แรก สิบหมุนเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ดูซิว่า จะคุ้มทุนหรือเปล่า ไม้แรกก็เงียบแล้ว ก็พี่ๆคนไหนนะที่ อยากให้ผมจัดเกมไหนให้ดูก็คอมเมนต์ได้ โอ้โห ยังเงียบ สุดท้าย โอ้โห เพิ่งมา โอ้โห <laughs> เกินไป เกินไปจริงๆ ได้ช็อตเดียวเลย ร้อยเก้าสิบ ไปครับ ขอไล่เบ็ด เบ็ดแปดแล้วกัน อู้ เข้าไหม ปาบ ปาบ อื้อหือ เกือบ เกมนี้ก็ นั่นแหละ ตัวคูณมันเยอะไง อยากจัดทุกวันนะ แต่ วันนี้โดนไปสองเกมละ เพิ่งจะมา มามือขึ้นไอ้เกมแมวนี่เอง โอ้ จัดมา หน้าผู้ชาย มาครับ จันหน้าผู้ชายดิ โอ้โห อื้อหือ จะคอมโบยากนะ บอกเลย ยังไง ป๊าบ ยังไงหมวก มาดิ หมวก อื้อหือ เกินว่ะ มาอีก ป๊าด โหเจ็บจี โอ้มาสองตัว อ่ะ ขอไล่เบ็ดอีก เบ็ดเก้าแล้วกัน ดูซิว่าจะมาหรือเปล่า ยังไงครับ อือหือ ชอบจริงนะไอตัวคูณ คูณดีๆนะ น่ารักน่ารัก <laughs> ยังไงครับ เคมา เออ ยังไง สาเก อื้อหือ มาสอง จัดมาเลยครับ โอ้ อย่างเงียบ โอ้ ทุนหนึ่งพันซื้อไปรอบเดียว แล้วก็เหลือร้อยกว่าบาทเพื่อน จัดมา โอ้โห มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ จัด โอ้โห นี่ว่าคอมโบจะมา เคได้อยู่นิดนึง ป๊าด มาดิครับ ห้าสิบเก้า เออ ไม่หมดไม่ตายนะ วันนี้ไม่หมดไม่ตายกับเกมนี้สู้ตาย ยังไงครับ อู้ โอ้โห หน้าผู้ชาย หน้าผู้ชายที่ป๊าด อื้อหือ อุ้ย <laughs> โอเค เข้านะเบ็ดเก้า แต่ก็เกือบหมด เหลือร้อยเดียว ไปครับ จัดมาไม้แรก อือหือ เคได้ เอ มา เอ มาสวย จัดมา คูณสิบหก โอ้โห ได้คืนแล้ว เจ็ดร้อยสิบสอง ได้คืนแล้วเพื่อน มาอีก หน้าผู้ชายแบบเต็มแผงได้ไหม ขอหน้าผู้ชายแบบเต็มแผง เต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาแบบไม่มีที่ว่าง จัดมาเค เคมาสวย ยังไง เจมา อื้อหือ ร้อยเก้าสิบ อีกสี่หมุนเพื่อน มาดิ แตกในที ยังไง อื้อหือ โอ้โห สองเม็ดสุดท้าย โอเค เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด อู้ หน้าผู้ชายดี มาดิครับ เต็มเม็ด ห้าร้อยแปดสิบห้า เออ โอเค สวย มา โอ้โห หมวก อู้ เนี่ย ถ้าเข้าฟรีแล้วเจอแบบนี้นะ อื้อหือ อย่างปังอะ ปังแบบโคตรปังเลยอะ อื้อหือ อ่ะ ขอขึ้นเบ็ดยี่สิบเลยแล้วกันเพื่อน แตกนอกก็ยังดีวะ อู้ มาดิครับ จัดมา จัดมาอีก คอมโบมาเอมา โอ้โห หน้าผู้ชายแบบเต็มเม็ด เต็มเม็ดไหม มาครับ เคมา เคมา อืม เม็ดนี้จัดมาดิครับ ร้อยยี่สิบ อืม อู้ โอ้ ได้อยู่ แปลว่า อื้อหือ เม็ดนี้ยังไง เม็ดนี้ยังไง เคไหม อืม เจ็บใจ โอ้ย บอกได้อยู่ นิดนึง ยังไง ต่อไหม ต่อไหม หน้าผู้ชาย จัดมาดิครับ เม็ดนี้ สองร้อยแปดสิบ มาอีกคูณสิบหก อุ้ย เฮ้ย แปดร้อยยี่สิบแปด อ่ะ กูแบบ ไม่เข้าฟรีไม่เป็นไร อย่างที่บอก ขอแค่คอมโบนอกดีๆ ก็คือแบบโคตรปังเลยเกมนี้ จัดมาเม็ดนี้ เคมา เคมา เคไม่เค เคมาเต็มเม็ดร้อยแปดสิบยังไง ยังไงปั๊บปั๊บปั๊บ สะใจ อืม กลมๆสองพันห้าพอ โอเค จบเจ้า อ่ะ เม็ดนี้ ทุนมาหนึ่งพันนะ ได้มาสองพันห้าร้อยบาท กลมๆเลย ไม่ตายตัวเลย ก็ ที่ตัดสินใจขึ้นเบ็ดยี่สิบเพราะอยากให้มันแบบว่า ต้องเจอแหละนะ เจอเราสักหน่อยนึง พอจัดมาก็คือแบบตามเป้า จริงๆตั้งไว้แค่สองพันนะ เออ สองพันคือแบบ กำไรพันหนึ่งก็ก็พอแล้วอะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้แมวมาพันกว่าบาทนะ คืออย่างที่บอกไปจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วสำหรับรอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อน ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และก่อนจากลากันไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย รอบนี้กราบสวัสดีครับ